สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ว้าวว้าวว้าว
ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับผู้เชี่ยวชาญพี่เหมียว เค ซี อีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พบกับ เอ็ม เค ซี เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาในหัวข้อการเชื่อมต่อ Valve End Connection มีกี่ประเภทค่ะ แล้วก็เลือกแบบไหนจึงจะเหมาะสมมาถามผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะพี่เหมียว ขอฉีดสเปรย์โฮคีนิดนึงนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ การเชื่อมต่อแบบเกลียว หรือว่า Thread Connection มี สอง มาตรฐาน ก็คือ หนึ่ง เอ็น พี ที และ สอง บี เอส พี ที ค่ะ
ส่วนใหญ่ใช้สำหรับงานประเภทไหนอะคะ
งานนี้เหมาะสำหรับการใช้วาล์วที่มีขนาดเล็กค่ะ สอง การเชื่อมต่อแบบหน้าแปลนหรือว่า Flange Connection
ตัว Flange เอ่อ Connection เนี่ยค่ะ เหมาะกับการใช้งานประเภทไหนบ้างคะ
อันนี้เหมาะสำหรับงานทุกประเภทเลยค่ะ ก็คือมีให้เลือกหลากหลายขนาดตามความต้องการของลูกค้าค่ะ สำหรับประเภทที่ สาม การเชื่อมต่อแบบเชื่อมหรือว่า Weld Connection นะคะ จะมี สอง แบบก็คือ Socket Weld เป็นแบบสวมเชื่อม แล้วก็ Butt Weld แบบชนเชื่อมค่ะ
ตัว Weld Connection นะคะ สามารถใช้กับงานประเภทไหนได้บ้างคะ
อันนี้เหมาะสำหรับท่อส่งที่มีอุณหภูมิสูงและแรงดันสูงค่ะ มาถึงประเภทสุดท้ายนะคะ เป็นการเชื่อมต่อแบบอื่นๆ หรือว่า Other End Connection นะคะ จะมีแบบ Quick Clamp และ Union ค่ะ
ค่ะ แล้วเหมาะกับงานประเภทไหนบ้างเหรอคะ
อันนี้เหมาะกับงานที่ต้องการเปลี่ยนอย่างรวดเร็วค่ะน้องเอม
วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเชื่อมต่อของ Valve End Connection นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถเลือกแบบไหนจึงจะเหมาะสมกับงานของตัวเองได้นะคะ อันนี้ถ้ามีคำถามต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Line Official ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เหมียวมากๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ
กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
พบกันใหม่กับรายการ
ว้าวว้าวว้าว
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ